รีวิวแพทเทิร์นกระโปรงต่อจีบ อธิบายวิธีเย็บประกอบ ทีนี้มาดูตัวแพทเทิร์นนะ ตัวแพทเทิร์นก็จะเป็นทรงตรงธรรมดา หรือทรง A บานก็ได้ แต่อันนี้แม่หม่องทำเป็นทรงตรงให้ดูนะ ก็จะเป็นด้านข้างนี่กลางหน้ากลางหลังเนาะเนี่ย มันก็จะตรงๆแบบนี้เราก็ตีตารางเราจะเอาจีบกว้างเท่าไหร่เอาสัก3จีบจีบละนิ้วเราขีดมา3จีบแบบนี้ เราก็ตีตารางลงมาปุ๊บ ทั้งสองข้างหน้าและหลังรวมกันก็จะเป็น6จีบใช่ไหมเมื่อเราได้6จีบแล้วแบบนี้ เราก็ ไปทำ จีบมา6จีบเนี่ย6จีบ พือออกก็จะเป็นแบบนี้ พือออกก็จะเป็น6จีบแบบนี้นะคะ แบบนี้นะก็จีบก็คูณจีบพับด้านในก็จะเป็น2นะนี่1นิ้ว2นิ้ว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 แบบนี้นะ แล้วก็เผื่อตะเข็บ เผื่อตะเข็บเย็บ ด้านปลายไม่ได้เผื่อให้ เอาแต่ตรงที่จะใช้ตะเข็บตรงนี้นะ ทีนี้ เราจะเย็บประกอบเข้ายังไง ให้มันด้านหน้าเนี่ย ตรงนี้จะรอยต่อปกติด้านหน้าเนี่ยก็จะมีรอยต่อจีบจะมีเปิดจีบพเยิบขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทีนี้เราทำจีบไว้แบบนี้แล้วเราก็ล็อกจีบเย็บล็อกจีบ1 2 3 4ปิ้นอันนี้ออกมา เย็บมาหยุดอยู่ตรงนี้ ปิ้นอันนี้ออกมาแบบนี้นะ เมื่อล็อกเสร็จแล้วก็พับเก็บไว้เหมือนเดิม เสร็จแล้วเอามาประกอบตัวนะคะ ประกอบตัวตะเข็บก็จะเป็นแบบนี้นะ เนี่ย อันเนี้ยเผื่อตะเข็บครึ่งนิ้วธรรมดาครึ่งนิ้วธรรมดา ส่วนอันนี้ เผื่อตะเข็บเข้ามา1นิ้ว1นิ้วแล้วก็เผื่อมาอีกครึ่งนิ้วแบบนี้นะ เสร็จแล้วให้เราเย็บเจาะแบบนี้นะคะ เมื่อเราเผื่อตะเข็บไว้แบบนี้แล้วนะเราก็เย็บเจาะ เย็บด้านบนก่อน แบบนี้ ถูกไหมวะ เย็บด้านบนแบบนี้นะ เย็บปืดเปิดอันนี้ขึ้นมา ย้ำ หลังจากนั้นเมื่อเราได้อันนี้แล้วเราก็จะเย็บฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้เอาไว้เย็บทีหลัง เมื่อเราได้แบบนี้ตะเข็บมันก็จะพับเข้าไปอยู่ด้านใน ตะเข็บมันก็จะคับ <laughs> จะพับเข้าไปอยู่ด้านในแบบนี้นะ แบบนี้ จากนั้น เอามาใกล้ๆ จากนั้นนะคะเมื่อเป็นแบบนี้แล้วข้างล่างมันก็จะมี ผ้าเหลือไว้แบบนี้แล้วก็อันนี้ก็จะมีเหลือแบบนี้เนาะ แล้วก็ เปิดขึ้น เอาเข็มหมุดมากัดตรงนี้ไว้แน่นๆ เอาเข็มหมุดมากัดตรงนี้ไว้แน่นๆ จากนั้นเปิดขึ้น อีนี้ก็พับตะเข็บไว้เหมือนกัน อันนี้เย็บเสร็จแล้ว แน่นหนาถาวร อันนี้ก็เปิดขึ้น ปึ๊บ แบบนี้นะ เนี่ยเราก็จะจับอันนี้ แบะออกมา แบะออกมาปึ๊บ จับดีๆ แบะออกมาปึ๊บ เย็บ เย็บ หยุดที่ 1 เซนตรงเนี้ยลงมา 1 เซน แล้วก็เย็บเรียวหายมาย้ำตรงนี้ ชึก เสร็จเรียบร้อย ก็จะได้จีบที่เปิดอยู่ ก็จะได้จีบที่เปิดอยู่แบบนี้ เมื่อเย็บเสร็จแล้วมันก็จะกลับมาแบบนี้ เนี่ย ก็จะได้ตะเข็บที่เปิดอยู่แบบนี้นะ จะได้ตะเข็บที่เปิดอยู่แบบนี้ เนี่ย ก็จะจีบซ้อนทับมาแบบนี้ เข้าใจเนาะ จากนั้นฝั่งนี้ก็เย็บปกติเลย ก็เย็บปกติเหมือนเย็บเจาะกระเป๋า เสร็จแล้วก็เย็บเก็บทางนี้ ฟืด จบข่าว ฝั่งทางนี้ก็จะเห็นว่ามีรอยต่อจีบ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นแบบนี้ โอเค เข้าใจดีเนาะ หวังว่าจะเข้าใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย อันเนี้ยเพื่อนถามมาเนาะ ส่งดาวให้กำลังใจก็ได้นะคะ อันนี้เพื่อนถามมาทำให้เพื่อนดูนะคะ เพื่อนๆ ถ้าสงสัยอะไรก็สามารถถามได้ แม่หม่องมีเวลาแม่หม่องก็ตอบให้ แม่หม่องก็ให้คำปรึกษาได้ แต่ถ้าช่วงไหนยุ่งมากก็อาจจะไม่ได้นะ ลองถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรนิดหน่อยนะ ที่แม่หม่องพอช่วยได้แม่หม่องก็ช่วยเสมอนะ โอเค บ๊ายบาย